เริ่ม
ขอให้พี่อิ่มมีความสุข
เยอะๆนะคะ
โมเดล
ให้พี่อิ่มมีความสุข
อิ่มละ
เอาเอาเอานั่งกอดคอกันออกมาใกล้ๆได้ลูกไม่พอได้
เอามอนว่าไง อวยพรอวยพรหน่อย อวยพรหน่อยมอน
ขอให้ลูกอยู่ดีมีสุข เรียนหนังสือเก่งๆอายุมั่นขวัญยืน
อืม
อ้าวยายน้อย
ขอให้พี่อิ่ม อยู่ดีมีสุขนะคะ เป็นเด็กที่ดีของพ่อแม่
อ้าว
เรียนหนังสือเก่งๆ เป็นเด็กดีของพ่อและแม่
อ้อย
เออ ขอให้พี่อิ่ม ขอให้พี่อิ่มอยู่ดีมีสุขนะปันใหญ่ปันสูง เดี๋ยวก่อน เออ เป็นเด็กดีของพ่อและแม่ เรียนหนังสือเก่งๆนะ
อ้าวอวยพรหลานอวยพรหลาน
สุขสันต์วันเกิดนะพี่อิมขอให้ร่างกายแข็งแรงเรียนหนังสือเก่งๆเป็นเด็กดีของพ่อแม่นะจ๊ะ
จ้า
ขอให้พี่อิ่ม มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ เรียนหนังสือเก่งๆ เป็นเด็กดีของทุกคนเลย
เออ ของหลานนั้นมีความสุขความเจริญเด้อเรียนหนังสือเก่งๆ ได้ ได้เป็นครูบาอาจารย์
ขอให้อิ่มใจเป็นเด็กดีนะคะ เรียนหนังสือเก่งๆ เป็นที่รักของทุกๆคนค่ะ
ถ้าวันเกิดให้กอดมาด้วยนะ
ขอให้ลูกสาวมีความสุข เรียนเก่งๆนะจ๊ะ
Enjoy
เออโปเต้พูดสิ Eating enjoy ครับผม
มะลิ enjoy ให้พี่อิ่ม
Enjoy
ก่อนเลยหน้ากล้องเนี่ย
อ่ะโมเดลเร็ว
โมเดล
โมเดล
เต้เร็ว
เออโปเต้
อร่อยไหม
เยอะ
กินเลย
เออ Eating
อร่อยไหมลูก
กินเลย เอาอีกกินเลย กินเลย
Eating enjoy ครับผม
ว่าเลยลูก
เอาเลยลูกว่าใจว่าให้
แต่คำป้อนเจ๊แต้วนี่จำแม่โมเดลพอเนี่ย
แม่หนูมีตังเจ็ดร้อยแล้ว
เก่งมาก โมเดล โมเดล
แบ่งกันกิน
ตรวจตัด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 ตักใส่ปากอิ่มดีครับผมไปงานบอก
แบงกัดเล่นนะนี่แบงกัดเล่นนะ
กับเนี่ยกับตัววันนี้วันเกิดพี่อิ่มขอให้เขาใหญ่ปันสูง
วันนั้น
ขอขอต้องกันเนี่ย
มันเกิดโปเต้โปเต้มันเกิดกว่าวันที่เลย
ป้ากับอายก็ดีให้เห็นหนังสือเก่งๆเด้ออ้า
หน้าว สามเดือน
นี่ให้ยายแต้ว
ปีจากปีเกิดพศหกศูนย์
สุขภาพแข็งแรงสุขสันต์วันเกิดเป็นเด็กของพ่อของแม่
หมดแล้ว มอนเท่หมดแล้ว
หนึ่งสอง
นี่ห้องน้ำเสร็จแล้วพี่มาได้
ลอยลอย
สาธุ
คำอวยพรค่ะ
ขอบคุณขอบคุณคนค่ะบ๊ายบาย ถ่ายคลิปเหรอจะเอาไปลง TikTok